สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สสค.ลำพูน Channel แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงและยั่งยืน สสค.ลำพูนห่วงใยทุกท่าน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของวันที่ 23 ถึง 27 สิงหาคม 2564 สำหรับสัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ 24 สิงหาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ครั้งที่ 36 2564 ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน เพื่อขับเคลื่อนภารกิจ การดำเนินงานเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรคติดต่อในจังหวัดลำพูน ให้สามารถดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน เวลา 9 นาฬิกา ร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพพนักงานตรวจแรงงานในการรับและพิจารณาวินิจฉัยคำร้อง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการบังคับใช้แรงงานในรูปแบบออนไลน์ ผ่านวิทัศน์ทางไกล Cat Conference ระหว่างวันที่ 24-30 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน วันที่ 25 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา จัดกิจกรรมขับเคลื่อนนิคมอุตสาหกรรมต้นแบบ แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีจังหวัดลำพูน Good Labor Practice ณ ห้องประชุมโชควัฒนาสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูน โดยมีนายสมพศกวางแก้ว ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมบรรยายพิเศษเรื่อง ธรรมาภิบาลและความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจในการบริหารแรงงานในสภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เวลา 13 นาฬิกา จัดกิจกรรมเปิดป้ายสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูน GLP เพื่อขับเคลื่อนนิคมอุตสาหกรรมต้นแบบ แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีจังหวัดลำพูน ร่วมกับบริษัท สหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชน สาขาลำพูน ได้ขับเคลื่อนการส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการในพื้นที่สวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูน นำแนวทางการปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงานมาแล้ว รวม 23 แห่ง เวลา 8:30 น.เข้าร่วมการฝึกอบรมพนักงานตรวจแรงงานตามแนวปฏิบัติการตรวจแรงงานฉบับปรับปรุงที่คำนึงถึงแรงงานหญิงข้ามชาติ ความรุนแรง และการล่วงละเมิดแรงงานทำงานบ้าน และแรงงานบังคับ โดยองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ILO ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เวลา 13:30 น.เข้าร่วมประชุมคณะทำงานจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 1 2564 โดยมีนายอนุพงษ์ วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมหริภุญชัย ศาลากลางจังหวัดลำพูน วันที่ 26 สิงหาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน และประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดลำพูน ครั้งที่ 8 2564 ประจำเดือนสิงหาคม ณ ห้องประชุมศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน เวลา 14 นาฬิกา ร่วมประชุมหารือการวางแผนจัดการแนวทางซิลโรด ณ ห้องประชุมหริภุญชัย ศาลากลางจังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม วันที่ 27 สิงหาคม 2564 เวลา 11 นาฬิกา ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ครั้งที่ 37 2564 ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน เพื่อพิจารณาแนวทางและมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และพิจารณาเตรียมความพร้อมตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในที่เฉพาะ Bubble and Seal สำหรับสถานประกอบกิจการ โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน
สร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน